สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารมาตรการเยียวยาจากรัฐบาล จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ เมื่อคลังเตรียมออกมาตรการเยียวยารอบใหม่นะครับ เพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ในรอบครึ่งปีหลังของปี สองห้าหกห้า นี้ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ว่าใครจะได้รับการช่วยเหลือและช่วยเหลือแบบไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะครับ คลังเล็งใช้งบกลางออกมาตรการลดค่าครองชีพเพิ่มในครึ่งปีหลัง สองห้าหกห้า หวังลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับ รัฐมนตรีการคลังลุยถกสภาพัฒน์เล็งใช้งบกลางออกมาตรการดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชนช่วงครึ่งปีหลังมั่นใจปี หกห้า เศรษฐกิจโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดต่างชาติเข้าไทยกว่า เก้าจุดห้า ล้านคนนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผย ขณะนี้กระทรวงการคลังและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช หรือสภาพัฒน์อยู่ระหว่างการหารือการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกห้า ในส่วนของงบกลางเพื่อนำมาใช้ในมาตรการเยียวยาและแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนในช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนจะเป็นมาตรการใดนั้นต้องรอการหารือให้ได้ข้อยุติก่อนโดยขอให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพประชาชนอย่างแน่นอน นายคมยังกล่าวอีกว่ามาตรการที่จะนำมาใช้แบ่งเบาภาระช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนนั้นจะมีทั้งมาตรการเก่าและมาตรการใหม่ซึ่งมาตรการเก่าก็ได้ขยายระยะเวลามาตรการออกไปแล้วเช่นการตรึงราคาแก๊ส เอ็น จี วี สำหรับรถยนต์และก๊าซหุงต้มเป็นต้น ส่วนเรื่องภาษีน้ำมันดีเซลนั้นยังมีเวลาพิจารณาเนื่องจากสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกห้า อย่างไรก็ดีมาตรการจากนี้ไปจะเป็นการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจริงๆเพราะงบประมาณมีจำกัดซึ่งงบกลางก็มีเหลืออยู่ไม่มากแล้วนัก ทั้งนี้กระทรวงการคลังยังมั่นใจว่าเศรษฐกิจในปี สองห้าหกห้า ยังสามารถเติบโตได้อีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากการเปิดประเทศทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ปรับคาดการณ์ใหม่ว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวไทยไม่น้อยกว่า เก้าจุดห้า ล้านราย จากเดิมคาดการณ์ว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณ เจ็ด ล้านคน ขณะที่ส่งออกของไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องโดย สี่ เดือนแรกของปีนี้ขยายตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น การส่งออกเพิ่มจึงเชื่อว่า จี ดี พี ประเทศไทยจะเป็นไปตามเป้าหมายอย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับมาตรการเยียวยารอบใหม่นี้นะครับคลังก็ได้ชี้แจงว่า จะมีมาตรการช่วยเหลือประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ ก็จะมีทั้งมาตรการเก่าและใหม่นะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่กลุ่มบัตรคนจนรายได้น้อยก็น่าจะช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับและจะช่วยแบบเฉพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับเพราะคลังก็บอกว่าเงินที่จะเอามาช่วยนั้นก็ มีไม่มากนะครับมีจำกัดคงจะได้ไม่ครอบคลุมทั้งหมดยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารมาตรการเยียวยาล่าสุดนะครับที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับหากมีความคืบหน้ายังไงก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ